การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่วายชนผู้ที่ตายไปนั่นนะก็ไม่ไม่แน่ใจว่าจะได้รับทุกครั้งเหมือนกัน เพราะเหตุว่าในหลักของพุทธศาสนา ถ้าตายไปถ้าผู้มีบาปหนักยมทูตกรรม แล้วก็ลากไปสู่ตกนรก ถ้าหากว่าผู้ที่มีบุญ พอตายปั๊บไปก็ไปสู่สวรรค์นิพพานก็ไม่ได้รับ ถ้าพอตายปุ๊บไปไปปฏิสนธิไปหาเกิดก็ไม่ได้รับ ผู้ที่จะได้รับ มีอยู่เปรตวิสัยคำว่าเปรตนั่นคือดวงดวงวิญญาณ ดวงวิญญาณพอตายปุ๊บไปนะบุญก็ไม่มากบาปก็ไม่มาก บาปก็ไม่เคยทำกรรมอะไรมากมาย บุญก็ไม่ได้สร้างไว้อะไรมากมายเป็นวิญญาณที่ล่องลอย ไม่รู้จะไปทางไหนล่องลอยสินะ พวกเราที่อยู่เบื้องหลัง ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ จากนั้นพอ